สวัสดีครับอยู่กับช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะฮะก็ อยู่ในรถตู้นะครับคอมมูเตอร์ 3.0 นะครับปี 14 นะครับเดิมๆคันนี้ ยกเกียร์ลงนะครับยกเกียร์ ที่ สับเฟือง ทุกเกียร์เลยนะครับเอาลงแล้วก็ ยกลูกใหม่ขึ้นที่เป็น สับเฟืองเฉพาะเกียร์ 5 นะครับ25 47 นะครับ เฟืองท้ายเดิมเป็น 11 41 นะครับ เรื่องความเร็ว พูดถึงเรื่องความเร็วจอไมล์นะ รุ่นที่เป็น ABS นะครับ ABS ระบบ ABS ความเร็วรถเนี่ยต่อให้เราเปลี่ยน เฟือง เปลี่ยนเฟืองท้ายอะไรก็แล้วแต่นะ พอเรามาทดสอบขับเนี่ย มันก็ขึ้นเท่าเดิมนะครับ มันจะไม่มีอะไรแตกต่างเลย ความเร็วอ่านตรงไหนรู้ไหม การจับความเร็วของรุ่นที่มี ABS นะครับไม่มีเฟืองไมล์นะครับ ไม่มีสายเฟืองไมล์หรือไม่มีไมล์ไฟฟ้าที่ตัว ปลายเพลานะปลายเพลาเกียร์นะครับ หางเกียร์นะครับถ้าเป็นรุ่น ABS การจับสัญญาณความเร็ว speed นะครับมันจะจับที่ แกนดุมล้อนะครับ ที่เป็นเฟือง ABS นะครับ หรือที่เฟืองที่ฝังอยู่ในลูกปืนล้อนะครับ ให้เราเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่ ไมล์มันก็ขึ้นเท่าเดิมนะครับ อย่าพยายามไปเล็งเลยว่ามันต่างกัน นะครับมันขึ้นเท่าเดิม แต่ความต่างก็คือ นะครับความต่างคือ ให้จับที่ GPS นะครับเวลาก่อน เราเปลี่ยนเกียร์เนาะ เปลี่ยนเฟืองท้ายหรือว่าเปลี่ยนยางนะครับ เราเปลี่ยนยางโตขึ้นความเร็วก็จะเปลี่ยนไปนะครับตาม ขนาดของยางนะครับเอาง่ายๆเลยเราเปลี่ยนยาง ใหญ่ขึ้น รถมันก็ก้าวยาวขึ้นนะครับ แต่ มันก็อ่าน เนี่ยในจอไมล์เนี่ยมันก็ขึ้นเท่าเดิมนะมันจะไม่ต่างอะไรเลยนะครับ ยกเว้น การ เปลี่ยน นะครับ สำหรับรุ่นที่เป็นสายนะครับเป็นไมล์ไฟฟ้าที่อ่านที่เฟืองเกียร์นะครับ อ่านที่เฟืองเกียร์นะครับเฟืองไมล์ที่อยู่ที่เฟืองที่ตัวท้ายเกียร์นะ ถ้าเป็นรุ่นที่ไม่มี ABS นะครับ ถ้าเราไปเปลี่ยน ยางเปลี่ยนอะไรเนี่ยถ้ายังเป็นเกียร์เดิมๆเนี่ยมันก็ขึ้นเท่าเดิมเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่เราไปยุ่งกับเฟืองเกียร์นะครับ หรือว่าเกียร์5เนี่ยนะครับ ความเร็วจะเปลี่ยนทันทีเลย ตัวนี้จะเปลี่ยนทันทีแล้วสำหรับรุ่นที่เป็นไมล์ไฟฟ้านะครับเฟืองไมล์ไฟฟ้าที่อยู่ หางเกียร์ที่อยู่ท้ายเกียร์ ถ้าเป็นรุ่น 3,000 นะครับ เฟืองที่ท้ายเกียร์ เฟืองไฟฟ้า เฟืองจับความเร็วที่หางเกียร์เนี่ย มันจะไม่มีนะครับ มันจะไปอ่านที่ ABS นะครับ ABS ก็อ่านจากการหมุนของแกนดุมล้อนะครับ ล้อหน้าอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนใหญ่มันจะอ่านจากล้อหน้านะครับ แต่ก็คือมันจะคำนวณเปรียบเทียบทั้ง 4 ล้อนั่นแหละนะครับ แล้วก็มาแปลสัญญาณขึ้นเป็นความเร็วให้เราเห็น นะครับ ถ้าเป็นรุ่นรถตู้นะครับที่เป็น ABS เฟืองไมล์ไฟฟ้าหางเกียร์นะมันจะไม่มีนะครับ มันจะเป็นรูอุดเอาไว้ แต่ในแกนเกียร์มันจะมีเฟืองอยู่ นะครับ แต่แค่ไม่มีเซ็นเซอร์จับความเร็วแค่นั้น เพราะว่ามันจับจาก ABS นะครับ ผมขับเนี่ยที่ผมคุยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นความเข้าใจของผม นะครับ ต่อเพราะว่าผมก็เปลี่ยนทั้งเฟืองเกียร์ นะครับ นะทั้งเฟืองเกียร์ ทั้งเฟืองท้าย เฟืองท้ายผมก็มีตั้งหลายลูกนะครับรถตู้คันเดียวเนี่ยเกียร์รถตู้คันนี้มี3ลูก1เกียร์เดิม ลูกที่1คือเกียร์เดิม ลูกที่2คือเกียร์ที่สับไส้ตั้งแต่เกียร์1ถึงเกียร์5นะครับ ยกชุดมาเลย ลูกที่3ที่ใส่อยู่นี้ก็คือ เกียร์1 2 3 4เดิม เปลี่ยนแค่เฟืองเกียร์5เฟืองท้ายตอนนี้มาเป็น 11 41 สเปคโรงงานเดิม นะครับ แต่เวลาผมลองวิ่งเนี่ยไอเนี้ยมันขึ้นเท่าเดิมแหละนะครับไอเนี้ยมันขึ้นเท่าเดิม speed มันขึ้นเท่าเดิมนะครับ ความเร็วขึ้นเท่าเดิม แต่ความแตกต่างคืออะไรรู้ไหม ความแตกต่างก็คือ GPS นะครับ ความเร็ว GPS จะต่างเลยนะครับ อย่างเมื่อก่อนเคย 10 กิโลเมตร ห่างกัน 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไมล์วิ่ง ไมล์ขึ้น100รถวิ่งอยู่แค่90นะครับ นะฮะพออีก step หนึ่ง ไมล์ขึ้น100รถวิ่งอยู่98นะครับ GPS 98นะครับ มันก็ขยับขึ้นมา อย่างตอนนี้ ความเร็วจอไมล์100ตอนนี้ความเร็ว GPS 101นะครับ นะมันจะดูที่ตรงนี้นะครับ ผมจะดูที่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราใส่ไปแล้ว แล้วเราดูที่เฟืองไมล์ดูที่หน้าจอเนี่ยมันขึ้นเท่าเดิมนะ เพราะว่ามันไม่ได้อ่านจากเส้นรอบวงของยางนะครับ มันอ่านที่แกน นะครับ มันอ่านที่แกนเฟือง ABS นะครับ นะฮะ เนี่ยเราขี่ยังไงมันก็ขึ้นเท่าเดิมครับ แต่ความรู้สึกเรามันจะต่างเลยว่าเฮ้ยรถแม่งวิ่งดีขึ้น นะมันวิ่งได้ยาวขึ้น แล้วก็ เสียงเครื่องมันไม่ลั่นไม่ค้างประมาณนั้น อย่างกรณีที่เราไปเปลี่ยน อย่างเครื่อง 3,000 นะครับ เราไปเปลี่ยนเป็น เฟือง 3.5 12 43 เนี่ย เราต้องดู การใช้งานนะครับ สถานสภาพแวดล้อม ภูมิประเทศในการใช้งานนะ แล้วก็ประเภทรถในการใช้งานว่าเราวิ่งงานแบบไหนนะครับ บางทีรอบเครื่องต่ำมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะประหยัดนะครับ มันกลายเป็นว่ามันหนักเครื่องนะครับ เครื่องเราทำงานหนักตลอดเวลาก็คือทำงานหนักในรอบต่ำ มันไม่มีโอกาสได้ลอยลำก็คือเครื่องมันไม่มีอากาศได้คลายตัว แบบ ไม่มีโอกาสได้แบบว่ากูจะแบบหมุนแบบรอบแบบ balance สบายๆอะไรประมาณนั้นอ่ะ มันจะแบบคือเราต้องเหยียบแล้วให้มันไปอยู่ตลอดเวลานะครับมันรอบต่ำก็จริงนะ แต่เครื่องมันเหนื่อยนะครับเครื่องมันร้อนมันจะร้อนเร็วนะเครื่องนะ ถ้าสังเกตดีๆนะครับเครื่องอาจจะร้อนเร็วถ้ามีพวก เกจจับความร้อนนะครับเวลาเราจะ ทำปรับแต่งเกี่ยวกับเรื่องเฟืองนะครับทั้งเฟืองเกียร์แล้วก็เฟืองท้าย นะครับต้องสังเกตดีๆนะครับว่า เวลาเปลี่ยนแล้วเนี่ยความต้องการของเราเนี่ยมันพอใจไหมก็อาจจะหลายรอบนะกว่าเราจะพอใจนะครับว่าเอ้ยผมต้องการแบบนี้แหละแค่นี้แหละเอาแบบนี้แหละ ซึ่งก็ต้อง <laughs> ให้อู่หรือว่าช่างพวกกันเนี่ยที่ขยันขยันเลื้อ เอา เฟืองนี้ยังไม่ได้เว้ยอีกเฟืองหนึ่ง นะครับอีกเฟืองหนึ่งไปหรือใส่วิ่ง เฮ้ยเกือบได้แล้วอีกหน่อยนึงไอจะทำยังไงดีล่ะเอ้ยเปลี่ยนเฟืองเกียร์ไหม เอาแบบไหนดีล่ะ นะครับ ขนาดผมเป็นช่างผมยังขี้เกียจทำเลย <laughs> นะครับแต่คันนี้นะครับผมก็ทำของผมจนผมพอใจอะนะครับ ว่าขี่แบบไหนแล้วเครื่องเสียงเครื่องเนี่ยรอบเครื่องเนี่ยมันแบบสบายๆนะครับ อย่างน้อยต้องให้เกิน 2,000 รอบนะครับเวลาเราวิ่งถ้าเป็นคนวิ่งแบบขับช้านะ ขับ100อะไรแบบนี้อย่างน้อยสักให้เครื่องมันสัก 2,000 กว่ารอบเนี่ยนะครับ เนี่ยแต่ตอนนี้เกียร์5นะครับ เกียร์5ตอนนี้นะครับ มัน 2,000 เนี่ยยังไม่ถึง 2,000 ดีนะครับ ปกติเนี่ยเกียร์5เนี่ยเราวิ่งเนี่ย100มันจะอยู่ 2,000 กว่ารอบหน่อยๆนะครับ ประมาณ 2,200 ประมาณเนี่ย 2,200 2,300 ประมาณนี้นะครับเนี่ย100ประมาณเนี้ยครับเนี่ยนะ100นะครับก็จะอยู่ประมาณอย่างงี้ประมาณเนี้ย 2,000 หน่อยๆนะครับ แต่ทีเนี้ยรถมันจะวิ่งนะรถมันไหลนะครับเนี่ย รถมันวิ่งไหลแล้วก็ เครื่องไม่เหนื่อย ถ้าเราวิ่งแบบ100นะครับ100 100 120เนี่ย มันจะเกิน 2,000 รอบขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าเป็นคนประเภทที่แบบว่าเราขับแบบ ช้าๆ100ตลอดเวลานะครับ 80 90 100ถ้าเป็นเครื่อง 3,000 นะครับ แล้วถ้ามีคนนั่งด้วยเนี่ย ผมว่านะ ถ้าขี่ช้าๆแล้วรอบต่ำๆมากไปมันก็ไม่ดีนะครับ เฟืองเดิมมันดีที่สุดแล้ว นะครับ ถ้ามีคนนั่งโดยสาร แต่ถ้าขี่คนเดียวเนี่ย ไปไกลๆ รถมันไม่ได้หนักอะไร มันก็ตอบโจทย์ได้นะ กับรอบต่ำๆแล้วให้รถมันวิ่งไหลๆนะ ก็คือเน้นที่ว่ามันเป็นรถเบานะครับ แต่ถ้าเป็นรถหนักๆ แล้วเราวิ่งเกียร์ 5 เนี่ย ถ้ามีคนโดยสารไปด้วย แล้วถ้าเป็นรถ built-in นะครับ เครื่องเสียงเต็มเนี่ย มันก็เฟืองบางตัวที่เขานิยมใส่ มันก็ไม่ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับ นะ เพราะว่าเราต้องเอาเลือกให้มันเหมาะสมกับเรา แต่ทีเนี้ยกว่ามันจะเหมาะสมกับเราอ่ะมันก็หลายรอบหน่อยหลายรอบหน่อยนะครับ ซึ่งเราก็ต้องหาช่างที่เขาอยากรู้อยากลองแบบเราอ่ะนะครับ เงินนะมันต้องเสียอยู่แล้วนะครับ เงินมันต้องเสียอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นล้ออย่างผมเนี่ยมันล้อ215 75 70มั้งขอบเป็นล้อรีโว่โฟวินนะมันจะสูง เส้นรอบวงมันก็ค่อนข้างจะยืดยาวหน่อยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับเฟืองท้ายมันก็จะต่ำกว่า 3.7 ละ น่าจะเป็นสัก 3.6 อะไรประมาณนี้นะครับ มันก็มีวิธีคำนวณนะ ว่าเราจะเอาแบบไหนอะไรยังไง แต่ของผมขับเนี่ย แล้วก็ผมรื้อขึ้นรื้อลงเนี่ย ยกเข้ายกออก แล้วก็บันทึกเอาไว้ว่าอันนี้มันเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับสำหรับรถ standard นะ ภายในเดิมนะครับ ไม่ได้บิ้วอะไรนะครับ น้ำหนักก็ไม่ได้เยอะ คันนี้ก็เปลี่ยนเฉพาะเกียร์ 5 อย่างเดียว เพราะว่าเฟืองท้ายมันเป็น 3.7 นะ เฟืองท้าย ผมว่ามันก็เพียงพอนะครับ 3.5 มันจะเป็นเฟืองเร็วเกินไป เร็วเกินไปนี่ก็คือว่ารถวิ่งเร็วรอบต่ำอะนะครับ แต่มันเหนือหนักเครื่องนะ มันหนักเครื่อง แล้วเราเกียร์หนึ่งเนี่ยต้องออกเกียร์หนึ่งตลอดนะ มันจะไม่ออกเกียร์สองนะครับ ยิ่งอัตราทดยิ่งน้อยลงเนี่ย ก็คืออย่าง 3.5 เนี่ย ต่ำสุดแล้วนะครับ สูงสุดก็เป็น 4.3 นะครับ ปานค่า standard โรงงานก็ 4.1 แล้วก็ standard โรงงาน 3,000 ก็จะเป็น 3.7 นะครับ 3.9 เนี่ยมันไม่มีนะ มันจะมีแต่ในรถปิกอัพ แต่ถ้าคนอยากได้แบบว่าวิ่งไหลขึ้นนะครับ ก็ให้ใส่ 3.9 นะสำหรับรถที่ เป็น รถ วิ่งล่องหรือว่ามีคนนั่งทุกวันนะครับ 3.9 แล้วก็บวกเฟืองเกียร์ 5 ไปอีกสักหน่อยนะครับ ผมว่ากำลังดีเลยนะครับ ผมว่ากำลังดี 3.9 3.9 กับบวกเฟืองเกียร์ 5 นะครับ เฟืองเกียร์ 5 ก็เดี๋ยวนี้มันก็ไม่แพงนะครับ ชุดหนึ่งก็ ถ้าใน Lazada ก็ 2-3 พันนะครับ แล้วก็เฟืองท้าย มันก็ไม่ต้องเต็ดก็ได้นะ เราไม่ได้ไปลุยนะครับ ไม่ได้ไปลื่นวิ่งบนหญ้าผืนหญ้าอะไรนะ เข้าโค้งมันก็ได้เหมือนกันแหละเฟืองธรรมดานะ เต็ดมันก็แพงหน่อยนะ เนี่ยผมขึ้นสะพานนะเกียร์2คานขึ้นเลย <laughs> เพราะว่า1 2 3 4มันก็เป็นสเปค standard โรงงานนะครับ มันก็จะต่างแค่อันเดียวเกียร์5นะครับ แค่ยืดเกียร์5ฟันเดียวนี่ก็เหลือเฟือแล้วนะครับ ของเดิมมันเป็น26 46นะสำหรับ เฟืองท้ายเอ้ยไม่ใช่เฟืองเกียร์ของรถตู้เครื่อง 3,000 นะ เดิมๆมันเป็น26 46นะ สำหรับโม่งหลังคาสูงนะครับเครื่อง 3,000 เกียร์ลุ่มจะอ้วนกว่าแล้วก็ เปลี่ยนเป็น25นะครับ47นะครับ เฟืองขับเป็น47เฟืองตามเป็น25นะครับของเดิมเฟืองขับเป็น46นะครับเฟืองตามเป็น26นะครับ มันลดหลั่นแล้วก็บวกเพิ่มกันอย่างละฟันนะครับ ก็ ไหลขึ้นนะ ไหลขึ้นในรอบต่ำแบบไม่น่าเกลียดเพราะว่า ถ้าคุณไปเล่นยางเล็กด้วยถ้าเล่นยางเล็กมันก็ชดเชยกันได้อยู่นะครับวันนี้มันองค์ประกอบมันหลายอย่าง นะครับบางทีโทรมาถามผมผมก็ตอบไม่ได้แล้วครับว่า รถพี่จะใช้เฟืองอะไรดี <laughs> นะครับแต่ของผมมีลองนะ มีให้ลอง ลองกันไปทั้งวันอ่ะ <laughs> 3.9 3.7 3.5 นะครับเพราะว่า 4.1 เนี่ยมันเป็น standard ตรงนี้ อย่าง 3.9 3.5 เอ้ย 3.9 3.7 3.5 ใน3เบอร์เนี่ยมีนะครับ มีให้ลอง นะครับ มีเวลาว่างลองกันได้ทั้งวัน ความแตกต่างนะครับว่าเฟืองตัวไหนมันเหมาะกับเรามากที่สุดนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ทำรถตู้โดยตรงนะเพราะว่าผมก็ มีรถตู้คันเดียวแล้วก็ใช้นะครับใช้ ก็ลองไปเรื่อยนะครับ วันไหนว่างไม่มีอะไรทำก็ทำรถตู้นะครับก็ผมก็วุ่นวายอยู่แต่เฟืองนี่แหละ ไม่เฟืองเกียร์กับเฟืองท้าย ทุกอย่างลองเนี่ยผมซื้อนะครับซื้อทั้งนั้นเสียเงินหมดเลย นะครับแต่เวลาลูกค้ามาลองไม่ต้องเสียเงินนะครับ พอใจอันไหนก็อันนั้นเลยนะครับ พอใจอันไหนชอบอันไหนก็อันนั้นเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะสำหรับการรับชมนะครับช่องเก่งเกิดมาซ่อมนะครับ กับปัญหา เฟือง ท้ายเฟืองเกียร์ speed นะครับ ความเร็วของตัวจอไมล์นะครับ ก็คือส่วนมาก ที่ผมบอกนะครับ ความเร็วพวกนี้อ่านจาก ABS นะครับ ต่อให้คุณเปลี่ยนเฟือง ท้ายเฟืองเกียร์อะไรก็แล้วแต่นะครับ มันก็ขึ้นเหมือนเดิม นะครับ เพราะว่ามันอ่านจากจุดหมุนของลูกปืนล้อนะครับ ABS นะครับ เราไม่ได้ไป modify ลูกปืนล้อ ให้สัญญาณแม่เหล็กมันเล็กลงหรือว่าใหญ่ขึ้นนั่นแหละรอบวงก็จะเปลี่ยนความไอ้ตัวนี้ก็จะเปลี่ยน นะครับ หรือว่าไปใส่กล่องบิด <laughs> ปรับหลอกได้ แต่มันก็นะคนเราต้องชอบ ตัวเลขที่มีเป็นความเป็นจริงนะ ตัวเลขความเป็นจริงในการใช้งานนะ ไม่ใช่ตัวเลขหลอก มันไม่ใช่ รถที่ใช้กดมิเตอร์ แล้วไปใส่เฟืองเกียร์เป็นเฟืองแบบเล็กลง เพื่อ จะให้มันเฟืองมิเตอร์จะให้มิเตอร์มันหมุนเร็วขึ้น ค่ารถมันจะได้เพิ่มขึ้นอะไรประมาณนั้น นะครับ มันหลอกกันได้ครับ ถ้าเป็นจากเฟือง ABS นี่หลอกกันยากนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ